วันนี้พี่อ้อมมีเคล็ดลับดีๆในการเก็บผ้าพันคออย่างไรให้สะดวกในการนำมาใช้นะคะและที่สำคัญเราไม่ต้องหาวอกเกิลให้ยุ่งยากเลยนะคะวิธีการง่ายมากค่ะหลังจากที่เราใช้งานครั้งที่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะผ้าพันคอก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะส่วนวิธีการเก็บค่ะพี่อ้อมแนะนำให้ไม่ต้องคลายออกเลยนะคะเพราะว่าผ้าพันคอเราไม่ค่อยจะเปื้อนเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็นำไม้แขวนเสื้อค่ะสวมเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็นำวอกเกิลของเรานะคะ นี่ค่ะใส่เข้าไปแบบนี้เลยเก็บเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะสะดวกสบายในการนำมาใช้ในครั้งต่อไปค่ะและที่สำคัญเราไม่ต้องหาวอกเกิลให้ยุ่งยากด้วยนะคะนี่ค่ะวอกเกิลเราก็บีบให้แน่นแบบนี้เลย นี่นะคะกันไม่ให้ตัววอกเกิลหลุดหรือว่าไหลหลุดออกมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปแขวนหรือว่าพึ่งลมพึ่งแดดในลักษณะนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้ไปบ่อยๆครั้งนะคะผ้าพันคอของเราเปื้อนนะคะเราก็สามารถนำมาซักได้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ง่ายมากเลยนะคะน้องๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ